สยามมอเตอร์สปอร์ตสวัสดีค่ะ หลังจากที่อินเตอร์ใส่แทนอินเตอร์เดิมของ ดีแม็ก เก่านะคะ เราได้หมดไปนานมากเลย ตอนนี้เรากลับมาแล้ว แล้วก็จะบอกว่ากลับมาพิเศษกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ก็จะมีสองตัวด้วยกัน มาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้ เป็นแบบที่ทางร้านเรามีอยู่แล้ว แต่ว่าก็ขาดไปนาน ก็กลับมาแล้ว อินเตอร์ที่เราใช้ก็จะเป็นอินเตอร์ปากออกสองทางแบบนี้นะคะ เรามาทำตัดเชื่อมเอาเนาะ ก็ตัดปิดปากฝั่งนี้แล้วก็มาเชื่อมปากฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวดูที่ตัวอินเตอร์กันนะคะ สำหรับอินเตอร์ตัวนี้เราก็ปิด ปิดปากเมื่อกี้นะคะ ปิดปิดไปเลย แล้วก็มาทำปากด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เวลาเชื่อมก็อาจเกิดรอยรั่วเป็นตามดได้นะคะ แล้วก็มาดูอากาศที่ไหลผ่าน ก็คือการทำงานเขาจะไหล อากาศไหลมาจากด้านบนนะคะ ตัวนี้เราจะกั้นห้องต้องกั้นห้องเนาะไหลจากด้านบน ลงไปด้านล่างนะคะ สังเกตที่หลอดด้านบนสุดแล้วก็ล่างสุดนะคะ ประมาณช่องที่หนึ่งแล้วก็ช่องที่สองสังเกตว่ามันจะไปชนกับแท้งด้านนี้ ชนปิด เพราะว่าตัวเนี่ยชนไปเลย มันเป็นสามเหลี่ยมเนาะอากาศที่ไหลมันก็จะไหลได้ค่อนข้างน้อยอะไหลได้ไม่ดีเนาะมันไปชนปิดเลยตรงนี้ ไหลมาตรงนี้ก็ชนเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมก็ไหลได้ไม่ไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งของทางร้านเราเป็นแบบใหม่นะคะ เราผลิตและออกแบบตัวอินเตอร์มาโดยเฉพาะใส่แทนอินเตอร์เดิม ดีแม็ก เก่าเลย ซึ่งได้หล่อตัวนี้ เราหล่อลิ้นกั้นห้องด้านในมาแล้ว นะคะ ด้านในนี้จะมีลิ้นมาให้เลย ไม่ต้องไปเชื่อม ด้วยมือคนอีกแล้ว ตัวนี้ก็พอถ้าเชื่อมภายในแบบนี้ มันก็หมดปัญหาเรื่องการรั่ว ไป เพราะว่าการเชื่อมด้วยมือคนเนี่ยมันอาจจะเกิดรอยรั่วได้ทำให้อากาศเนี่ยระหว่างห้องบนกับห้องล่างสามารถรั่วถึงกันได้ แล้วก็ การไหลของอากาศจากปากบนนะคะ ไปนะคะ สังเกตที่แท้งฝั่งนี้นะคะ เราผลิตออกมาออกแบบออกมาเพื่อให้อากาศไหลผ่านได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าตัวเก่าจะเป็นแบบสามเหลี่ยมปิดเมื่อกี้เนาะอากาศที่ช่องบนและช่องล่าง มันไหลได้ไม่ค่อยดี ตัวนี้ก็คือสามารถไหลผ่านได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ชนแท้งฝั่งนี้แล้วค่ะสำหรับ อินเตอร์ ใส่แทนอินเตอร์เดิม เรามีทั้ง ดีแม็กเก่า All New สองพันห้าร้อย สามพัน หนึ่งจุดเก้า แล้วก็มี แล้ว Ford ตอนนี้ สองจุดสอง สามจุดสอง Mazda บี ที อี Pro ห้าสิบ เรามีครบแล้วนะคะ ลูกค้าอู่หรือว่าร้านที่สนใจนำไปขาย ก็สามารถติดต่อทาง Facebook ได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าปลีกที่อยากติดตั้ง หรือว่าอยากซื้อไปให้อู่ติดตั้งให้ สามารถติดต่อทักแชทผ่าน Facebook สยามมอเตอร์สปอร์ตได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ